สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ ของลาบหมูสตูดิโอนะครับ แล้วก็ น้ำหวาน Official นะครับ <coughs> ทั้งสองช่องนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีสาระนะครับ ดีๆนะครับ
หน้าจอหลัก
เกี่ยวกับคนที่ทำช่อง YouTube นะครับ เคยเกิดปัญหานี้หรือเปล่าครับ เวลา เราอัปโหลด YouTube หรือว่าเวลาเรา เอาวิดีโอขึ้น YouTube เนี่ยเราสังเกตว่า มันจะมีคำว่าฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่นะครับ ใครเคยประสบปัญหาแบบนี้บ้างนะครับ เวลาอัปโหลด YouTube เนี่ยนะครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งเรามาดูนะครับ เรามาดูช่องของเราหรือว่าเรามาดู YouTube มันจะบอกว่า ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่นะครับ ก็คือ เขาไม่ให้แสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งมันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค ครับ ก่อนอื่นก็ ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ฟีเจอร์ความคิดเห็นถูกปิดเนี่ย มันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ อย่างเช่น เนื้อหานะครับ เนื้อหาในวิดีโอนั้นๆนะครับ อาจจะไป ละเมิดนะครับ อาจจะไปละเมิด กฎของชุมชนใน YouTube ก็ได้นะครับ เพราะบางทีเราไม่รู้นะครับ บางทีมีคนแสดงความคิดเห็นมาในแง่ลบเนี่ยนะครับ ข้อความบางอย่าง ที่มีคนแสดงความคิดเห็นใน YouTube เราเนี่ยนะครับ ในช่องของเราเนี่ย มันอาจจะไปขัดกับมาตรฐานชุมชนนะครับ ของ YouTube นะครับ ทำให้ทีมงานเขาตรวจสอบ ถ้าเกิดว่ามีคำ ถ้าเขาตรวจสอบแล้วมีคำที่ไม่สุภาพ หรือว่ามีคำที่ไม่เหมาะสมเนี่ย เขาก็จะปิด ฟีเจอร์ความคิดเห็นนี้ไปนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยและ การอยู่ร่วมกันและการใช้ สื่อ YouTube นะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ที่ทำไมฟีเจอร์ความคิดเห็นถูกปิดนะครับ ข้อที่2คือ เวลาเราอัปโหลด YouTube เนี่ยนะครับ เราอาจจะหลง ไปเผลอติ๊กตรงคำว่า วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอ้คำว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนี่มันหมายถึงวิดีโอของเด็กนะครับ คือ ถ้าเราไปเลือกตรงนี้ไว้นะครับ เวลาเราอัปโหลด YouTube เนี่ยว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กเนี่ย คือเขาจะปิดช่องความคิดเห็นสำหรับเด็กอยู่แล้วนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ อันนี้จะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าเป็น YouTube ที่สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ นี่คือข้อ2นะครับ ที่เขาทำไว้นะครับ ก็จะมีอยู่2ข้อหรือเปล่านะ น่าจะ2ข้อนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ไป ตั้งค่า อัปโหลดเป็น วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนี่มัน ก็อาจจะเกิดจาก เนื้อหาบางอย่างของท่านอาจจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะโดน ร้องเรียนหรือว่า อาจจะ โดน YouTube หรือว่าผู้ดูแล YouTube เนี่ยเขา ประเมินแล้วมันอาจจะเกิด เหตุการณ์ไม่ดีอะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะปิดความคิดเห็นได้นะครับ อันนี้ ก็ลองไปดูนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าท่านไปตั้งค่าในส่วนของ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กเนี่ยมัน ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะครับ ถ้าเราไปตั้งค่าแบบนี้ไว้นะครับ ถ้าเราบอกวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนี่เราไม่สามารถแก้ไขวิดีโอได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กเนี่ย มันจะเป็นของเด็กโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเขาจะปิดความคิดเห็นไว้เพื่อ ป้องกันเด็กถูกละเมิด นะครับ หรือว่า ถูกคุกคามนะครับ นี่คือ กฎของ YouTube นะครับ ที่ใช้ร่วมกันนะครับ โอเค นะครับ แล้วถามว่าวิธีแก้มันมีไหม มีนะครับ แต่ว่าวันนี้ เผอิญว่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าก็จะบอกนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมข้อมูลนะครับ เนื่องจาก โทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับ ก็จะบอกเป็น วิธีนะครับ ถ้าเรา มั่นใจว่าเราไม่ได้ไปตั้งค่า วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แต่มันปิดของมันเองนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ให้เราไปโหลด YouTube Studio มานะครับ เข้า Google Play Store แล้วก็ พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับ เราก็ ไปหาแล้วเข้าไปเปิดนะครับ เข้าไปเปิดแล้วก็ เข้าไปหาวิดีโอที่ ความคิดเห็นถูกปิดนะครับ แล้วไปตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ไปตั้งค่า มันจะมีให้เราตั้งค่าเกี่ยวกับ ความคิดเห็นต่างๆนะครับ ให้เราไปเปิดมันไว้นะครับ ให้เราไป ทำตามขั้นตอนของเขาได้เลยนะครับ ทำตามขั้นตอนของเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ ข้อดีของ YouTube Studio เนี่ยมีมากมายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เราสามารถ บล็อกความคิดเห็นของคนที่เห็นต่างได้นะครับ อย่างเช่น นายกนะครับ อย่างเช่นนายกแสดงความคิดเห็นมาเราฟังแล้วเราอ่านแล้วเราไม่ชอบนะครับ หรือว่า มันเป็นผลกระทบแนวบวกเชิงลบอะไรก็ว่าไปนะครับ เราสามารถบล็อกความคิดเห็นของนายกได้นะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เราสามารถ คัดกรองความคิดเห็นของเพื่อนๆใน YouTube ได้นะครับ อย่างเช่นเราจะส่งให้สมมติว่านายก พิมพ์ด่าใน YouTube นะครับ หรือว่า แสดงความคิดเห็นด่าใน YouTube เนี่ย เราสามารถเอาความคิดเห็นเหล่านี้นะครับ ส่งให้ทาง YouTube ตรวจสอบได้นะครับ นะส่งให้ตรวจสอบได้แล้วก็ ทำเป็นข้อความ สแปมนะครับ ของบุคคลนั้นๆได้ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ YouTube Studio นะครับ ต้องมีนะครับ มันทำได้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกรองความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับ หรือว่าลบความคิดเห็นออก หรือว่าบล็อกความคิดเห็น หรือว่าจะปิด ความคิดเห็นแบบที่เราไปทำเอง ไม่ต้องรอให้ YouTube ปิดก็ได้นะครับ เราสามารถปิดได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครมาแสดงความคิดเห็นในช่องเราเราก็ปิดความคิดเห็นปิดฟีเจอร์นี้ไปนะครับ ก็ปิดได้เช่นกันนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับผม ก็ลองไปสำรวจดูลองไปดูสำหรับใครที่มีช่อง YouTube นะครับ ที่พบปัญหา เวลาอัปโหลด YouTube ขึ้นไปแล้วฟีเจอร์ความคิดเห็นถูกปิดนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
น้ำหวานพรทิกา F G น้ำหวานพรทิกา เครื่องมือ หยุด หยุดชั่วคราว หยุด หยุด
ก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้ำหวาน Official แล้วก็ช่องลาบหมูสตูดิโอนะครับ สองช่องนี้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ